พินิจพิจารณางานสะอาดคือตัวของเราสะอาด งานสกปรกคือตัวของเราสกปรก ได้มาจากการโสโครกมาเป็นเศรษฐีก็คือเศรษฐีแห่งความสกปรกหาความดีแม้ชิ้นหนึ่งไม่มี แม้ตัวจะชมเชย ภาคภูมิใจว่าไม่มีใครรู้ก็เห็นตัวของตัวเองก็รู้เห็นตนอยู่ เต็มหัวใจไม่ขวนขวายไม่ได้ไม่ใช่สัตว์ตายคนตายเกิดมาแล้วมีความหิวโหยกระวนกระวายหาที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนทั่วหน้ากันหมดจึงจำเป็นต้องได้วิ่งเต้นขวนขวาย แต่อย่าให้เป็นความเสียหายและทุกข์ร้อนแก่ตนโดยความไม่ดีงามในความประพฤติของตนก็แล้วกัน นี่คืองานประเภทหนึ่ง สำหรับร่างกายที่ครองขันอยู่นี้ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ ต้องมีที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเครื่องอาศัยในธาตุในขันนี้เราก็ดำเนินด้วยความจำเป็น นี่เป็นงานประเภทหนึ่ง งานประเภทที่สองได้แก่การขนขวายหาคุณงามความดีเข้าสู่ใจ
เมื่อเราทำดี ทำที่แจ้งหรือที่ลับ ทำที่ไหนก็ดีทั้งนั้น ขอให้เราทำตามความจำเป็น ทำโดยเหตุ ทำโดยผล แต่อย่าให้เป็นความเสียหาย หรือทุกข์ร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น โดยความไม่ดีงาม โอวาทธรรมของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน